ดังถ่านนะครับ ดังถ่าน เพราะว่าแก๊สหมดก้า บ่ใจ้ครับ อู้เล่นบ่ได้ นี่เปิ้นประหยัดพลังงาน ดังถ่านมันหอมดี ดังเตาถ่านควันก็จะตลบอบอวลหน่อยนะครับ มันบ่ติดถ่านเตื้อ เอาดอกมา วันนี้เนี่ยต๋อนเจ๊านะครับ ขายต๋อนแม่แลง มันอาจจะเย็นหน่อย ครัวมันคำนี่มันจ๊าหน่อย
ก้ามันเดินก็จ๊าละ
สั่งตอนเช้ากินตอนเย็นนะครับ ครัวแม่อวนคำครับ วันนี้จะทำเมนูอะหยังครับแม่อวนคำ
ลาบป๋า ป๋าแอ๊บ
ลาบป๋ากับป๋าแอ๊บนะครับ
ป๋าแอ๊บไร้ก้างเลยเจ้า เขาว่ามันเป๋นป๋านิล
อันนี้เป๋นตะไคร้หรือว่าจักไคร้นะครับ หอมแดงนะครับ ซอยหมักน้ำมันไว้เรียบร้อยละ อันนี้กระเทียมหรือว่าหอมเตียม อันนี้ในถุงนี่ก็ซอยเรียบร้อยแล้ว หนังหมู อันนี้จะเป๋นกรอบมัน ครัวแม่อวนคำนะครับ วันนี้รีวิวร้านแม่อวนคำ ขายลาบป๋า อันนี้ทอดหนังหมูนะครับ ทอดหนังหมู จะเอาเป๋นกรอบใส่ลาบป๋า หนังหมูนะครับ เรียบร้อยแล้ว มีหอม กระเทียม หอมแดง ต่อไป เอาหอมแดง ตะไคร้นะครับ หรือว่าจักไคร้ ขิงนะครับ ขิงซอยนะครับ หมักน้ำมันไว้ละ ทอดนะครับ ทอดครั้งเดียวนะครับ มันสุกพร้อมกั๋นหมดอะ มาเป๋นก๋านเนาะ ที่จริงน่าจะเอากระเทียมเปาะใส่กั๋นหมดอะ
กระเทียมต้องสุกก่อน โอ้ย นี่แอ๊บป๋า แต่ว่า
นี่กระเทียมเจียวนะครับ เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าแอ๊บจิ๊น
นี่ป๋าตี้แม่อวนคำจะเอาลาบวันนี้นะครับ เป๋นป๋ายี่สกนะครับ วันนี้สองตั๋วนะ สองตั๋วก็ 5 กิโลน้อยๆ นะครับ 5 กิโลป๋าย ตั๋วละ 2 กิโลป๋าย เดี๋ยวเคาะเกล็ด ขูดเกล็ดก่อนนะครับ จะเอาเกล็ดไปทอดกรอบ ขูดเกล็ดนะครับ เดี๋ยวเอาเกล็ดไปทอดเป็นกรอบนะครับ นี่ก็จะเป็นปลาที่เราชำแหละแล้วนะครับ อันนี้เราเอาเนื้อออกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกล็ดปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีเป็นขี้มันนะครับ เราแยกไว้แล้วนะฮะ ที่เราจะไปลาบนะครับ อันนี้จะเป็นถุงลมกับไข่มันนะครับ จะเอาต้มเป็นซุปพร้อมกับโครงมันนะครับ อันนี้ก็คือหัวปลาของเรานะครับ หัวปลากับโครง โครงปลานะครับ อันนี้จะเป็นไข่มันนะครับ ไข่กับถุงลมมันครับ เดี๋ยวต้มเป็นน้ำซุปนะครับ ไว้ยำลาบ เกล็ดปลาที่ทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเป็นกรอบมันครับ ก่อนจะลาบนะ ก็มีสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นเปลือกบะลิดไม้นะครับ หรือว่าเปลือกลิ้นฟ้า และเปลือกของต้นเพกานะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ยอดบะกล้วยนะครับ ยอดฝรั่งนะครับ หรือว่าบะกล้วยก๋านะครับ เราจะเอาใส่ในลาบป๋านะครับ เพื่อเป็นสมุนไพรนะครับ แก้ท้องอืดท้องเสียนะครับ ขูดเอาแต่เปลือกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาลาบด้วยป๋า นี่เป็นเนื้อป๋าเฮานะครับ ที่ชำแหละไว้เรียบร้อยแล้วเนอะ เดี๋ยวจะลาบละ ทาเขียงนะครับ
ทาด้วยกระเทียมนะครับ กระเทียมที่เป็นกลีบเป็นเรียงนะครับ เอามันตัดแล้วก็ทา ทา ทาไปนะครับ ใส่ใบฝรั่งหรือว่าใบบักกล้วยนะครับ แล้วก็เปลือกบะลิดไม้นะครับ ที่เราขูดไว้นะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็ลาบไปพร้อมกับป๋านะครับ
ตามด้วยผักไผ่หอมด่วนนะครับ ลาบไปตวยป๋า ดับคาวครับ
โอ้ย น้องอีหล้า อีน้องเขา
ลาบละเอียดแล้วนะครับ เฮาก็จะใส่น้ำพริกลาบนะครับ น้ำต้มนะครับ ตี้เฮาต้มเป๋นน้ำซุปไว้นะครับ ลงไปนะครับ คนคลุกเคล้าเข้ากั๋นนะครับ วันนี้เฮาใจ๊น้ำพริกลาบของป้าสำราญนะครับ
แม่ไปขอบไปแม่เนี่ย
ไส้กรอบตี้เฮาทอดลงไปแล้วนะครับ ลืมถ่ายนะครับ
ใส่ผักไผ่ใบหอมนะครับ หอมป้อมลงไปแล้วนะครับ
ตัว 240
คนเข้ากั๋นนะครับ เป๋นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ
เหนียวหนึบครับ เหนียวหนึบ เหนียวหนึบครับ เหนียวหนึบ
เข้ามาสู่แหมเมนูนึ่งของเฮานะครับ
อันนี้ก็จะเป๋นแอ๊บป๋านะครับ ก่ำลังสีกตอกอยู่ ไอ้ก้างนะครับ แม่ออนคำ ขายต๋อนเย็น เป๋นกับข้าวนะครับ มื้อแลง ใผอยากลองก็มาซื้อได้นะครับ ตี้บ้านป่าไผ่ หมู่ 3 เหมืองแก้ว แม่ริม
นี่ห่อแอ๊บของเฮานะครับ ห่อได้หลายห่อละ
อันนี้ก่ำลังใส่ลาบต๋ามออเดอร์อยู่นะครับ เก็บเสี้ยงแล้วนี่ เอาละครับ ใส่ถุงแล้วครับ นี่ลูกค้ามาละ
จิ้มละ
โอ้ หมดแล้วกันนี่
หมดแล้ว เออ น้องให้ส่งถุงอยู่
ตอนนี้ห่อแอ๊บนะครับ ป๋าแอ๊บไร้ก้าง ป๋าแอ๊บนี่ก็รับออเดอร์มาหมดแล้วนะครับ ลาบป๋าก็หมดแล้ว เอานะ ชมรมผู้สูงอายุ
คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ ถ้าใครอยากกินลาบป๋า อยากกินแอ๊บป๋านะครับ ก็ขอเชิญได้นะครับ คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอสวัสดีครับ